หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้เป็นไปได้ว่าพลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานความรักของคุณ หรือเป็นดวงความรักของคุณก็ได้นะ ไม่มี topic ไม่มีหัวข้อใดๆนะแต่จะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ นั่นหมายความว่าพลังงานชุดนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ ใครเชื่อและอยากจะอยู่ฟังรอรับพลังงานได้เลยค่ะ ส่วนใครไม่เชื่อ แล้วก็ไม่อยากรับพลังงานนี้ไม่มั่นใจ รู้สึกว่าไม่ดึงดูดหรือว่าไม่อยากรับเท่าไหร่เลื่อนผ่านไปเลย นี่อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะ ใบแรกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงที่ผ่านมานะชีวิตของคุณอาจจะเจอกับ การต้องคอยตามนะตามง้อนะตามขอคืนดี เอาอกเอาใจคนบางคนเพื่อให้เขาสนใจเรามานาน แต่ช่วงเวลานับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ต้องบอกเลย พอคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณดูแลเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายการงานการเงินชีวิตของคุณได้ดีขึ้นพลังงานของคุณดีขึ้น เมื่อคุณมีความสุขมากขึ้น มันจะมีคนมาให้ความสนใจคุณ และคนที่คุณเคยตามง้อตามเอาอกเอาใจ สุดท้ายแล้วเขาจะมารู้ และมาเห็นคุณค่าในตัวคุณว่าคุณน่ะ เป็นของดีนะเป็นของดีที่เขากำลังจะพลาดโอกาสดีๆ ในการคบหาคุณไปแล้วนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ดูจากพลังงาน หลังจากนี้ไปคนที่จะต้องผิดหวังและเสียใจมันจะไม่ใช่คุณนะ คนที่จะผิดหวังและเสียใจมันจะไม่ใช่คุณละ มันจะเป็นเขา เขาจะต้องเสียดายคุณ จะต้องรู้สึกผิด จะต้องรู้สึกว่า เสียดาย เสียดายตัวคุณ เสียดาย สิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในชีวิตเขา เขาจะต้องรู้สึกแบบนั้น สุดท้ายค่ะ อะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ คุณจะได้รับข่าวเรื่องเขาเรื่องของความเสียอกเสียใจเสียดายตัวคุณเนี่ยจากเพื่อนฝูงรอบข้างนี่แหละ จะมีคนมาบอกคุณอย่างแน่นอนว่าเขาเสียดายคุณนะเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะเขายังรักคุณอยู่ เขารู้ตัวแล้วว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับเขา นะ และ ที่สำคัญที่สุด มีโอกาสที่คุณและเขาจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาจะทำได้แค่เมียงมองนะ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณมีค่ามากๆ แล้วตัวคุณเองจะมีออร่ามีเสน่ห์สุดๆไปเลย